มากๆค่ะ
แล้วเรื่องที่อยู่อาศัยล่ะครับ มันชอบอยู่แบบไหนเป็นพิเศษไหม ป่าแบบนี้
เออ คือจุดเด่นของมันก็คือความไม่เลือกเนี่ยแหละค่ะ ปรับตัวเก่งมากจริง ๆ อยู่ได้แทบทุกสภาพแวดล้อมเลยนะ
ครับ
ป่าทึบป่าโปร่ง ทุ่งหญ้าหรือแม้แต่พื้นที่ชุ่มน้ำก็อยู่ได้หมด
อืม
แต่ว่าถ้ามีตัวเลือกนะคะ พวกมันก็จะชอบอยู่ไม่ไกลจากแหล่งน้ำเท่าไหร่
อ๋อ ชอบเล่นน้ำเหรอครับ
ประมาณนั้นค่ะ ชอบลงไปแช่โคลนแช่ปลักเพื่อระบายความร้อน แล้วก็กำจัดพวกปรสิตด้วย โดยเฉพาะวันร้อนๆเนี่ยชอบเลย
ครับผม แล้วเรื่องอาหารการกินล่ะครับ เห็นว่าปรับตัวเก่งกินอะไรบ้างครับเนี่ย
อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ คือเป็นพวก omnivore กินไม่เลือกเลย
กินทั้งพืชทั้งสัตว์เลย
ใช่ค่ะ ตั้งแต่รากไม้ หัวมัน ผลไม้ แมลง สัตว์เลื้อยคลานเล็กๆ ไข่นก หรือแม้แต่ซากสัตว์ก็กินเรียบเลยค่ะ
แสดงว่าเป็นนักกินตัวยงเลยนะเนี่ย แล้วพฤติกรรมการหากินนี่เป็นยังไงครับ ดมกลิ่น